สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ หลายคนเนี่ยถามหาไอ้เสือ ว่าทำไมเสือไม่มาเปิดคลิปเลย งั้นวันนี้ผมจะเอาไอ้เสือมาเปิดคลิป แต่ก่อนที่จะไปดูไอ้เสือกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กับคลิปผมก่อน พร้อมหรือยังครับ มานี่มาช่วยพ่อทำมาหากินหน่อยลูก อืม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  นู่นเสือ ดูนู่นดูกล้อง ดูกล้องดูกล้องอืม ฟิน เกาฟิน เนี่ย อือฟิน คือฟินฟินอ่ะ อือฟินจังเลยอืม ไอ้อ้วน ด่าทีมองหน้าเลยให้เขาเห็นชัดๆหน่อยเห็นไหม เห็นเสือยัง เห็นเสือยัง เร็วบอกเขาติดตามพ่อหน่อยเร็วช่วยพ่อทำมาหากินนะ โอ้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  โอ้เสือร้องเสือร้องโอ้อย่าร้องลูกอย่าร้อง คนดูเสือเต็มเลยเห็นไหม คนดูเสือทั้งนั้นเลย มันจะนอนแต่พวกมึงนี่อยากดูไงอืมเห็นถามหาจังเลยเสืออยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่มันนอนครับ หมาเฮียไม่รู้นอนทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย ซื้อขาย ไอ ดี เกมหรือบัตรเติมเกม และสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้องที่นี่เลยขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้ผมจะมาเกรียนเอารหัส วี พี ของผมเนี่ยที่คนที่สมัคร วี พี ผมมาเนี่ยผมจะเกรียนเอาไปสุ่มของใช้เพชรให้หมดเลยนะครับคือผมเห็นน้องเขาบ่นว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่นานแล้วแต่ไม่กล้าสุ่มแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยจำเป็นอะไรมากอะไรประมาณนี้แต่รู้สึกอยากได้นึกออกปะแต่มาเสียดายผมก็เลยจะเกรียนยืมรหัสน้องเขาเนี่ยไปสุ่มเอาให้เขาเลยแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะโกรธผมไหมถ้าเขาโกรธก็เดี๋ยวเติมคืน ถ้าโกรธเดี๋ยวเติมคืนแต่ถ้าไม่โกรธแล้วอยากได้จริงๆก็เออไม่ถือว่าถือว่าโชคดีไปคนแรกก่อนเลยครับผมจะเอาน้องเบสนะครับออนอยู่ในดิสบอกว่าเฮ้ยออนอยู่ในดิสครับผมฮัลโหลน้องเบส
ทำไมพี่สวยจังฮะ
พี่ขอยืมรหัสน้องหน่อยดิ
ใช่พี่เอาไปทำอะไรเนี่ย
พี่เหรอพี่ก็เอาไปเล่นเฉยๆอ่ะยืมเล่นแป๊บหนึ่ง
อ๋อ โอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
โอเคโอเคเบสเข้าได้แล้วขอบใจมากเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะโอเคครับคุณผู้ชมครับเราได้เหยื่อมาแล้วหนึ่งคนนะครับโห มีตั้งหก ห้าพันหกเพชรโอ้โหพอดีเลยมีอะไรผมยังไม่ได้ทำคลิปไปบ้างวะอ๋อนี่ไง พี เก้าสิบ เออ พี เก้าสิบ ผมยังไม่ได้ทำคลิปไปเลยนี่หว่านะครับผมในในเนื่องโอกาสนี้ผมก็สักหน่อยละกัน พี เก้าสิบ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่างบ ห้าพันหกร้อย เนี่ยผมจะได้เจ้าตัวนี้ไหมแต่เดี๋ยวผมไม่เอาตัวที่ดีที่สุดนะผมจะเอาตัวนี้ให้น้องเขาเจ็บใจเล่นแล้วกันนะเอาตัวสีชมพูเอาตัวรองดีสุดเลยเดี๋ยวน้องเขาจะบอกโอ้ทำไมไม่เอาตัวดีสุดไปเลยพี่โอ้นะจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับตอนนี้น้องเขามีหูลูกอันนี้ตั้งสิบสามลูกอ่ะโอ้โหมีอย่างเยอะเลยต้องใช้พินเขียวเท่าไหร่วะเนี่ยพินเขียวสามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะได้กันไหมนะครับ ห้าพันหกร้อย เพชรมา ชิวๆชิวๆอืม อือหืออือหืออือหือ เกลือครับ อือหือโอ้โหลูกแก้ว ลูกแก้วมีเยอะแล้วเฮ้ย อือหือเกลือจัด โอ้โหอย่างเกลือ เฮ้ยมันพินเขียวออกยากยังวะ โอ้โห พินเขียวออกอย่างยากคุณผู้ชม โอ้โหไม่ออกเลย โอ้โหลูกแก้ว โอ้โหพินเขียวสักอันแม่งยังไม่ให้เลย เฮ้ยเกินไปปะวะ จี เอ็ม โอ้โหเกมดีจัดๆเลยครับมันล็อกไว้อยู่แล้วคุณผู้ชม เนี่ยอือหือมันไม่ได้เลย เกมดีจัดเลยครับเพื่อนๆครับโหลดมาเล่นกันเยอะนะครับคือแบบเกมไม่ได้ล็อกเลยนะครับเพื่อนๆดูมันไม่ได้ล็อกเลยนะครับคือมันแบบอืมมัน มันตามความเร็วอะจริงๆมันไม่ได้ล็อกนะครับ โอ้โหไม่ได้ล็อกเลยทุย
ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่ ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ ใช่ หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะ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 
โหเกินไปว่ะอันนี้เกินไปนะเกมดีเกินอ่ะ เออวินเขียวมาแล้วหนึ่งครับผม มาแล้วสองครับ สุดยอดวินเขียวมาสองแล้วครับโอ้โหเออมาสองมันต้องใช้อะไรนะ ใช้สามโอเค อันนี้ใช้อะไรอันนี้เอาอันนี้ก็ใช้สามเหมือนกันนี่หว่า เอาลองสุดท้ายให้น้องเจ็บใจเล่น อันเดียวเท่านั้น อันเดียวเท่านั้น ได้แล้วครับผมยูฮู พินเขียวมาครับคุณผู้ชมครับเอาอันนี้ครับลองดีที่สุดนะให้น้องเขาเจ็บใจเล่น <laughs> โอ้ได้มาแล้วแต่พูดถึงลองสุดท้ายมันก็โกงนะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่โกงนะโกงกันนะเพราะมันเจาะเกาะสอง damage หนึ่งความเร็วการ reload ลบหนึ่งความเร็วในการ reload นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าปืนแม่งห้าสิบนัดเยอะมากนะครับผมนะแทบไม่ต้องชักแรงอยู่แล้วเอาจริง โอเคคุณผู้ชมครับโอ้โหเงินน้องเขาเหลือว่ะเฮ้ยเราชุดนอนให้เขาหน่อยละกันเรายังไม่ได้สุ่มเลยอ่ะอืมคลิปนี้เราสุ่มให้หมดเลยละกันอันนี้ถ้าได้ชุดนอนสามสิบใช่ไหมอ๋อสามสิบเหรียญก็แลกได้งั้นเอาเลยครับชุดนอนไปจัดไป โอ้โห วิวิวิได้สิบเหรียญเลยนะอันเนี้ยอุ้ยถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้ยนี่ก็สิบเอ้ยครบแล้วมั้งเนี่ยครบแล้วสามสิบ สามสิบเหรียญแล้วได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้สิบสองเหรียญแล้วครับคุณผู้ชมครับได้แล้วชุดนอนเราไม่ต้องสุ่มให้ครบหรอกเอาจริงได้แล้วเดี๋ยวแปดร้อยเพชรไอ้เหี้ยแล้วดูหัวดิหัว กูชอบหัวว่ะหัวเกรียนแล้วแบบมีมีมีแสงอะไรด้วยแบบวิ้งวิ้งที่หัวอย่างปั่นมันน่าตบจริงๆเลยฮะน่าตบจริงเลยวะหัวเนี่ยฮะโอเคเหลือแปดร้อยเพชรให้น้องเขายอมใจเล่นแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูน้องเขากันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าผมเอาตัวนี้ไปเฉลยแล้วนะ ฮัลโหลน้องเบส
ว่าไงพี่
มาพี่ stream ให้ดูนะแต่หนูอย่าเพิ่งเข้า stream นะ
ทำไมถึงไม่เข้าอ่ะทำไมไม่ให้เข้า
เดี๋ยวพี่จัดเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยก่อนโอเคป่ะแล้วหนูก็ทำใจดีนะ
ทำไมต้องทำใจ
<laughs> อ่ะถ้าหนูอยากรู้หนูเข้า stream มา
เอ้าทำไมมีชุดนอนอ่ะ
ก็พี่ไปสุ่มมาไงเนี่ยหมดไปนิดเดียวเอง
อี
นี่ไงชุดนอนกับ P เก้าสิบพี่สุ่มมาให้ดีใจป่ะดีใจป่ะพี่เติมให้เลยนะเว้ยนี่พี่เติมสุ่มให้เลยเนี่ย
อุตส่าห์ดองเพชรไว้
<laughs> พี่เติมให้ดองเพชรอะไรพี่เติมให้
เงินหนูไม่ใช่เงินพี่โอ้
<laughs>
แล้วทำไมพี่สุ่มไม่เอาตัวท็อปสุดล่ะ
เอาพี่ว่าอันนี้มันดีกว่านะดีกว่าท็อปอีกไอ P เก้าสิบเนี่ย
ก็ตัวท็อปมันสวยกว่าแล้วมันเท่ากันทำไมไม่เอาตัวท็อปไปเลย
<laughs> โอ้นี่พี่อุตส่าห์สุ่มให้ไม่ดีใจหรอเนี่ยชุดนอนกับ P เก้าสิบเนี่ยที่เห็นหนูญี่ปุ่นอยากได้ไง
อะไรเนี่ย
<laughs> งอนพี่ปะเนี่ยงอนพี่ปะ
เปล่า
<laughs> เงียบยาวเลยคุณผู้ชม คือแบบถามเขาตอบเขาแล้วอะ <laughs> โอ้ยอย่างงอนพี่นะอย่างงอนพี่นะโอ้โห อ่ะคุณผู้ชมเราแกล้งน้องเบสสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแกล้งคนที่สองกันต่อเลยนะครับคือวันนี้ผมไม่ได้สุ่มอะไรอ่ะผมจะเอาให้หมดเลยเว้ยที่แบบของกิจกรรมมาใหม่เนี่ยนะครับเราเกียมแล้วตัวน้องเบสเดี๋ยวเราไปเกียมคนที่สองกันเลยครับเด็กวีคนที่สองน้องมาร์คน้องมาร์ค โอเคครับผมคุณผู้ชมครับคนที่สองแล้วผมน้องมาร์คนะครับอยู่ในดิสพอดีเลยนะครับน้องเบสไปแล้วนะผมออกดิสไปแล้ว <laughs> อ่ะเหลือน้องมาร์คนะผมนะเดี๋ยวเรา ใครบ้านใครเลี้ยงกบไปวะเดี๋ยวเราไปเกรียนน้องมาร์คกันต่อเลยนะครับฮัลโหลน้องมาร์ค
ครับผม
ให้พี่ยืมรหัสเองเล่นหน่อยเดี๋ยว
ได้พี่ตามบาร์เลยครับเดี๋ยวส่งรหัสไปให้หลังไมค์นะพี่
เออขอบใจมากส่งส่งส่งมาในดิสเลยโอเคครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เก็ตเคเด็กวีกูมันรวยจังวะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรไอ้สัตว์กูจะเกรียนเท่าไหร่ดีเนี่ยถ้ากูเกรียนเยอะกูไม่มีตังค์เติมคืนอีก <laughs> ก็น้องเบสเราสุ่มชุดนอนกับหัวขาวไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ผมจะมาเจ้านี้กันบ้างครับผม เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ น้องเขามียังเอ่ยอุ้ยยังไม่มีด้วยพอดีเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้แรกเท่าไหร่อ่ะหกสิบโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเกรียนน้องมาร์คโดยการสุ่มเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ ตัวนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็น skin ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะอัตราการยิงหนึ่งอัตรายิงสอง damage หนึ่งแล้วก็ลด magazine นะครับถือว่าดีพอๆกับเจ้าตัว เ เอ็ม โฟร์ ทองเลยนะครับ พอๆกันเลย แค่เปลี่ยนย้อมสีอ่ะ อืม แค่ย้อมสีอ่ะ
ย้อมสีอะนะ
แต่พูดถึงอันนี้แรกว่าอันนั้นมาก เพราะว่าอันนี้มันคือของไซตามะนะครับผมนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกของพวก Free Fire X อะไรพวกนี้มันของแรแน่นอนนะ มันไม่มีอะไรแรกว่าพวก X อย่างนี้อีกแล้วนะครับผมนะ ไม่เอากลับมาขายแน่นอนนะครับ มาโอเคคุณผู้ชมครับ หมื่นหนึ่งพัน เพชร ยังไงก็ออกชัวร์ๆผม โอ้โห อันนี้แค่หกเอง อ่ะ ไปสุ่มมาเลยครับ ไม่ต้องถามครับ บับ โอ้โห กูนึกว่าออกเลย แม่งยังไม่ออกได้แค่วันเดียวครับผมนะ ต่อเลยครับ อือหือกล่องทองอุ้ยอีกทีนึง ปึ๊บ เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห กูก็คิดว่าได้ไปเลยนี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ระเบิดครับ มันคือระเบิดอุ้ย เออ ไปดูที่ครบยังวะ หกสิบแล้ว หกสิบเอ็ดแล้วครับ ครบแล้วครับผม โอ้โห แค่นี้เองเหรอวะ แม่งเอ้ย ง่ายเกิน บับ ได้มาแล้ว ใช้ทันที โอเค เพชรน้องเขาเหลือเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะช่วยใช้ให้มันเหลือน้อยกว่าเดิมนะผมนะ โดยการสุ่มชุดนอนไซตามะให้มันแบบ อืม เห็นน้องเขายังไม่มีไง ผมก็จัดให้น้องเขาหน่อยแล้วกันนะ ไป ลุยต่อเลยครับ อืม ครบยังวะ เดี๋ยวไปดูกันสิ ครบยัง อุ้ย ขาดอีกแค่สามครับ ขาดอีกแค่สาม อืม กล่องเดียวแล้วกัน เฮ้ย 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 อีกหนึ่ง โอ้โห มาสิบ ขาดสามแม่งให้กูสิบ อือหือ สุดยอดเกม ดี ดีเลิศเลยว่ะ ดีจริงๆเลยว่ะ แม่ง อ่ะ คุณผู้ชมครับ ชุดนอนครับผม บาบ โอ้ย จัดไป เปิด ใช้ทันที โอเคครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปให้น้องมาร์คดูกันดีกว่า ผลงานของเรานะครับผมนะ หัวเกรียนๆกับปืนเฟี้ยวๆนะครับ ฮัลโหลมาร์ค
ครับผมอะไรครับพี่
ไอดีเองเป็นไรไม่รู้อ่ะ เองเข้ามาดูเลยดิ
ทำไมอะพี่
เนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ไหนไหนไหน
stream ให้ดูเนี่ย ไอดีเองเป็นไรไม่รู้อ่ะ ไหนพี่ stream อ่ะ อ่ะ เข้ามาดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวเพชรผมหมื่นกว่าทำไมเหลือเจ็ดพันพี่ เดี๋ยวพี่เอาไปทำอะไรมาเดี๋ยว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 
เองให้ไอดีใครไปหรือเปล่า
ก็มีให้พี่อยู่คนเดียวนะ
เฮ้ยใช่หรอ พี่เข้ามามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะน้อง มีคนสุ่มหรือเปล่า
พี่เอา พี่เอาไปทำอะไรมา
เฮ้ยพี่ พี่ไม่ได้สุ่มนะ
โอ้ยพี่สุ่มนะโอ้
<laughs> เนี่ยพี่สุ่มหัวทอง เอ้ยหัวโล้นกับปืนมาได้เนี่ยเป็นไงชอบป่ะผลงานพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่ชอบแหละชอบแหละเพราะเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องเปิดเอาอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้รอดไป โอ้รอดไปนึกว่าต้องเติมคืน ไม่ไม่เติมคืนนะอันนี้
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยังไงผมก็ต้อง
ไอ้เหี้ยรู้สายเปย์ว่ะ
ลองไว้
<laughs> อันนี้ไม่ค่อยร้อนแล้วคุณผู้ชมน้องมาไม่ค่อยร้อนนะน้องมาก็แบบอยากได้อยู่แล้วเออพี่ทำคลิปไงพี่ทำคลิปไงแกล้งน้องเล่น
อยู่แล้ว แต่ก็เสียดายนะใจจริงแม่งอยากเปิดเองชิบหายเลยโอ้พี่แม่งเปิดตัดหน้าผมอะ
นี่ไงพี่เปิดพี่เปิดให้พี่เปิดให้มือเทพเจ้าอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมในการเกรียน วี พี ผมนะครับก็เหมือนเดิมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆติดตามด้วยนะผมมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ผมก็มี stream ทุกวันนะครับผมนะที่เพจ SongDoHe นะครับผมอย่าลืมมาดูผม stream ด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ